พวกท่านเคยสงสัยกันไหมนะครับว่าในเกมในโปรแกรม RPG Maker นั้นน่ะ เขาสร้างประตูกันยังไงนะฮะ นี่ฮะประตูแบบนี้ เดินเข้าไปแล้วก็มีห้อง ที่เราต้องการให้มันอยู่ หรือว่า มีหีบสมบัตินะฮะซึ่งเกม RPG Maker ต้องมีหีบสมบัติพวกนี้อยู่แล้ว ซึ่งเมื่อเราเปิดไปเราจะได้เงิน 1,000G นะฮะ ซึ่งไว้ซื้อของได้ เมื่อเราได้เงินมาแล้วนะฮะเราก็ลองไปดูนะว่าเราจะทำอะไรกันได้บ้าง ซึ่ง ในคลิปนี้ผมก็สอนวิธีการสร้างร้านค้าด้วยนะฮะ นี่มีแม่ค้า มีการซื้อของ ซึ่งถ้าใครอยากรู้ว่า สิ่งพวกนี้ผมสร้างขึ้นมายังไงนะฮะ ไปดูในคลิปได้นะฮะ โอเค งั้นเราไปดูวิธีการสร้างกันเลย สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ในโปรแกรม RPG Maker อีกครั้งหนึ่งนะฮะ สิ่งที่ผมจะมาสอนท่านในวันนี้นะฮะ ก็คือการสร้างประตู การสร้างหีบสมบัติ แล้วก็การสร้างร้านค้านะฮะ มาเริ่มจากวิธีการสร้างประตูนะฮะ มากด new ตรงนี้นะฮะ เราจะต้องสร้างห้องใหม่ขึ้นมาก่อนนะฮะ เพื่อจะเป็นทางผ่านระหว่างประตูไปสู่อีกห้องหนึ่งนะฮะ กด new นะฮะ เป็น room 1ผมตั้งชื่อว่า room 1นะฮะ ให้มันดูเข้าใจง่ายหน่อย ซึ่งความยาวนะก็คือ 17 แล้วก็ความสูงคือ 13 เอาประมาณนี้ แล้วผมก็เลือกเพศของ T-set เป็น inside นะฮะ แล้วกดสร้างขึ้นเลยนะฮะ นี่เราก็จะได้เป็นพื้นที่ว่างเปล่ามาเลยนะฮะ เลือก T-set ประเภท A นะฮะ เพื่อให้สร้างกำแพงแล้วก็พื้นก่อน ผมจะสร้างเป็นพื้นไม้นะฮะ ประมาณแบบนี้ ซึ่งถ้าเราลากวางแบบนี้มันจะเสียเวลามากนะครับ ผมก็กดเป็นสี่เหลี่ยมไปเลยนะฮะ ลากวางแบบนี้ แล้วก็กลับเป็น2เหมือนเดิม ผมก็ต้องหาพวก T-set ประเภทกำแพงนะฮะ ก็จะมี ประเภทไม้ประเภทอะไรแบบนี้นะฮะพอเราปือพื้นไม้มาเสร็จแล้วเราก็เราต้องสร้างกำแพงไม้ขึ้นมานะฮะ ก็เอาประมาณนี้นะฮะ เป็น นี่สร้างไม้ขึ้นมาก่อน ซึ่งมันจะอยู่ตรง ข้างล่างจากไม้ที่เราสร้างขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็เอาตรงนี้เป็นกำแพงนะฮะ ก็คือไอ้ด้านล่างของไอ้ตรงนี้อีกทีหนึ่ง ให้มันเป็นแบบนี้นะ เป็นบ้านไม้ธรรมดาธรรมดา ประมาณนี้นะ แล้วก็ทำ เป็นแบบนี้ นี่ฮะเป็นทางเข้า แล้วก็ใส่ของตกแต่งไปนะฮะ กดที่ T-set ประเภท B แล้วก็สร้างมันเหมือนบ้านคนนะฮะ มีเตียง มีเตาผิงวางไว้แถวแนวนี้ แล้วก็สร้างพวกลิ้นชักเก็บของ นี่ฮะ ผมตกแต่งอีกหน่อยแล้วนะฮะ ไปที่ประเภท C มันจะมีสิ่งของ ตกแต่งที่เล็กลงนะฮะ เอาเป็นเสื้อผ้า นี่ฮะ แล้วก็ได้ห้องห้องหนึ่งมาแบบนี้นะฮะ ถึงมันจะดูแบบแปลกๆมาหน่อยเพราะว่าไม้มันดูไม่เข้ากัน แต่ก็ช่างเถอะ เรามาดูวิธีการสร้างประตูดีกว่านะฮะ มาเริ่มจากการกดสีแดงตรงนี้นะฮะ เพื่อเข้าสู่โหมดสร้างอีเวนต์หรือสร้างเหตุการณ์นะฮะ กดคลิกขวา Quick Event Creation กดที่ Door นี่ฮะ เป็น Village จะเขียนว่า Village 57 นะก็คือพื้นที่ที่เรากำหนดไว้ตรงนี้ เราต้องไปเปลี่ยนพื้นที่นะฮะ เป็นในบ้าน ให้เป็นตรงแถวๆนี้นะฮะ กดโอเค แล้วก็ Image ก็คือรูปภาพประตูที่เราจะเลือกนะฮะ เป็นแบบไหนก็ได้นะฮะ มีแบบนี้ เอาไว้กับบ้านที่มีรูเป็นครึ่งวงกลม ส่วนนี้ก็เป็นบ้านที่มีประตูเป็นสี่เหลี่ยม อันนี้ก็จะมีความมินิมอลหน่อย ส่วนนี้ก็เป็นผ้าม่านนะฮะ เอาไว้เปิดดูข้างนอก แต่ว่าคราวนี้จะสร้างประตูกัน เพราะฉะนั้นผมจะเลือกประตูมันแบบนี้นะฮะ กดโอเค แล้วกดโอเคอีกทีนะฮะ ก็ได้มาแล้วนะประตู คราวนี้เมื่อเราได้ประตูทางเข้าเราต้องมีทางออกเหมือนกันนะ เหมือนคลิป transfer ที่เราได้ทำไปนะ เพราะฉะนั้นต้องมาสร้างตรงนี้เหมือนกันนะ กดคลิก Event Creation Door แล้วก็เอาประตูแบบข้างนอกเลยนะฮะ เดี๋ยวผมกดผิด ผมต้องกำหนดด้วยว่าจะโผล่ที่ไหน ให้ผมกำหนดว่าจะไปโผล่ตรงนี้ ไปทางออก คราวนี้เราก็ได้ประตูมาแล้วนะ ลองดูนะมันจะได้ผลหรือเปล่า กด play กด yes โอเคตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค เราลองเข้าประตูแล้วนะฮะว่าจะเข้าได้ผลหรือเปล่า นี่ฮะจะมีเสียงประตู ซึ่งเสียงประตูในเกมนี้มันสร้างมาให้เราอยู่แล้ว มันสร้างมาสำเร็จรูปอยู่แล้วนะฮะ นี่ คราวนี้เราก็ไม่โดนล้อแล้วนะว่าเกมไม่มีประตูนะฮะ โอเค เมื่อเราสร้างประตูเสร็จแล้วนะฮะ สิ่งที่ต่อไปที่ผมจะสอนก็คือการสร้างหีบสมบัตินะฮะ คือมันเริ่มจากการกดคลิกขวานะฮะ ผมจะกำหนดตรงนี้ให้มันมีหีบสมบัตินะฮะ กด Quick Event Creation Treasure เป็นหีบสมบัติ แล้วกำหนดไว้ว่าหีบสมบัติอันนี้มันจะเพิ่มโกให้กับเราประมาณ 1,000 นะฮะ ซึ่งมันจะสร้างอีเวนต์สำเร็จรูปมาแบบนี้เลยนะฮะ เป็นหีบสมบัติง่ายๆนะฮะ เมื่อเราเปิดขึ้นมาเราจะได้ 1,000 โกมาฟรีๆ แล้วเมื่อเราเปิดเสร็จแล้วมันจะหายไปนะฮะ โอเคมาลองดูกันนะว่าเราจะได้ผลหรือเปล่าที่เราสร้างขึ้นมา กด play กด yes เนี่ย 1,000 โก we found เนี่ยพอเปิดเสร็จแล้วมันก็ได้มาแล้วนะฮะ ซึ่งความจริงเราอยากจะเปลี่ยนของข้างในนี้ก็ได้นะฮะ เป็นไอเทมหรืออะไรพวกนี้ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนใหม่นะฮะ เราสร้างหีบใหม่ขึ้นมา Quick Event Creation Treasure ซึ่งมันจะมี item ที่มันสร้างสำเร็จรูปมานะฮะก็คือพวก potion เพิ่มเลือด magic water ก็คือเพิ่ม MP ในการร่ายเวทมนต์นะฮะ ซึ่งเอาไปใช้ในระบบการต่อสู้เดี๋ยวผมสอนที่หลัง อันนี้ก็ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเดี๋ยวผมสอนวิธีการสร้างยาที่มันมีคุณสมบัติต่างกันนะฮะแล้วก็ weapon ก็คือพวกอาวุธนะฮะ ซึ่งไอ้พวก weapon armor ชุดเกราะอะไรพวกนี้ผมจะมาสอนวิธีการสร้างที่หลัง แต่ว่าคราวนี้ผมจะสร้างร้านค้า ซึ่งร้านค้าต้องใช้เงิน เพราะฉะนั้นผมจะให้เงินตัวละครไป 1,000 นะฮะประมาณนี้ โอเค เมื่อเราสร้างหีบสมบัติอย่างง่ายขึ้นแล้วนะฮะ ก็ไปที่วิธีการสอนสร้างร้านค้าของผมนะฮะ ซึ่งเราจะมาเริ่มจากการสร้างห้องใหม่นะฮะ เป็น store นะฮะ กด new นะฮะ เป็น store 1 นะฮะ แล้วก็ t set ให้เอาเป็น inside นะฮะ แล้วก็สูงยาวก็เท่าเดิม ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไร กดโอเค ก็ได้ห้องเปล่าๆแบบนี้มานะฮะ ถึงผมตกแต่งภายนอกก่อน ให้มันดูเหมือนว่านี่คือร้านค้านะฮะ นี่มันจะมีพวก อะไรแบบนี้อยู่ ผมจะเป็นเลือกเป็นภาพนี้แล้วกันนะฮะ นี่เอาไว้ตกแต่งหน้าร้าน ให้ดูเหมือนเป็นร้านค้า ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเหมือนหรือเปล่านะฮะ ตกแต่งไปก่อน จะมาเริ่มสร้างที่ store 1นะฮะ ให้เรากดเข้าสู่โหมดสร้างแล้วเราก็ลากวางไม้นะฮะ หลังจากนั้นก็สร้างกำแพงนะฮะ ผมจะสร้างเป็นกำแพงอิฐโอเค มาเลือกที่ตรงนี้นะฮะ ผมจะให้อันนี้เป็นกำแพงชั้นนอก ส่วนนี้เป็นกำแพงชั้นใน แล้วกดวาง แบบนี้ คือเอาเป็นว่าสีที่สว่างกว่าเอาเป็นกำแพงชั้นนอกนะฮะ พอตรงกลางเป็นแบบนี้ แล้วก็เอากำแพงชั้นในเป็นสีที่เข้มกว่า แบบนี้มันจะดูเข้ากันก่อนนะฮะ โอเคเราก็ได้ห้องหนึ่งมาแล้วนะฮะ คราวนี้เราจะสร้างร้านค้านะฮะ ซึ่งร้านค้าที่ผมจะสร้างก็คือร้านค้ายานะฮะ หมายถึงยา potion อะไรแบบนี้เพิ่มเลือดนะฮะ ไม่ใช่ร้านค้ายาแบบนั้น โอเค มันก็เรามาเริ่มสร้างตู้กันก่อนนะฮะ ตู้แบบนี้วางไว้แบบมีเครื่องปรุงนะฮะ นี่เราก็ได้พวกที่ตั้งโชว์ยาแล้วนะฮะ เราต้องสร้างแคชเชียร์ขึ้นมาให้พ่อค้าอยู่ เดี๋ยวเลือกเป็นโต๊ะแบบนี้นะฮะ แล้วเราก็สร้างพ่อค้านะฮะ โดยการกดคลิกที่ตรงนี้ เลือกรูปภาพตัวละครสักตัวหนึ่ง เอาเป็นคนนี้นะฮะ นี่เอาเป็นไม่รู้ผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่สร้างไปก่อน เป็นพ่อค้าหรือแม่ค้าก็ไม่แน่ใจ แต่สร้างแบบนี้แล้วกัน หลังจากนั้นนะฮะ ก็นี่กดคลิกขวาตรงนี้ ซึ่งเราจะไม่กดคลิกขวาที่ตัวละครแบบนี้ เพราะว่าผู้เล่นน่ะจะต้องมาสัมผัสตรงนี้เพื่อเป็นหน้าร้านค้า เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างเป็นอีเวนต์ใหม่ เป็นกดไปที่ new ซึ่งวิธีการสร้างร้านค้าก็ไม่ยากมากนะฮะ เดี๋ยวเราสร้าง show text ก่อนนะฮะ show text ก็คือโชว์ข้อความนะฮะ เอาเป็นคนนี้ให้มาตรงกัน จะสร้างข้อความทักทายก่อนนะฮะ เป็น hello จากนั้นก็เลือกรูปภาพที่ตรงกันเหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็ sir what do you want To buy in my store แกมาผิดเพี้ยนอะไรแบบนี้ผมก็ขอโทษด้วยนะ ผมไม่ค่อยเก่งอังกฤษเท่าไหร่ โอเค เอาให้มันดูเหมือนมีข้อความหน่อยนะ ใส่ question mark ไว้ด้วยดีกว่า ให้มันดูเข้ากัน แล้วก็กดโอเค หลังจากนั้นเราก็สร้างหน้าร้านค้าขึ้นมานะฮะ กดที่เลข 3 Event Command Shop Processing ซึ่งเราจะสร้างร้านค้าแบบไหนก็ได้นะ มี Item Weapon Armor เราอยากจะให้ร้านค้าเราขายอะไรก็ได้ ตามที่เราต้องการ แต่ว่าผมอยากให้ร้านค้าที่ผมสร้างเป็นร้านค้าพวกยารักษาเลือด ยาเพิ่ม MP ก็เลยใส่ยา2แบบนะ ยารักษาเลือดผมจะให้ราคา 50 บาท ส่วนไรไอ Magic Water ที่เป็นยาเพิ่ม MP นะ ซึ่งใช้ในการร่ายเวทมนต์หรือว่าใช้ skill ต่างๆ จะกำหนดไว้ที่ 100 บาทนะฮะ หลังจากนั้นกดโอเคนะฮะ นี่ Potion Magic Water ซึ่งเราก็ต้องกดโอเค แต่ก่อนอื่นผมต้องกำหนดเป็น same as character ก่อนนะ ให้มันกดได้ เพราะว่าถ้ากด world as character มันจะกดไม่ได้นะ เพราะว่ามันต้องเป็นตัวติดกันถึงจะกดหน้าอีเวนต์ขึ้นมานะฮะโอเคแต่ว่าเราต้องสร้างประตูเหมือนกันนะฮะตรงนี้ แล้วก็มาใช้วิธีเดิมนะ ไปอย่างรวดเร็วนะ Quick Event Creation Door นี่แล้วก็วาร์ปไปตรงแถวๆนี้ แล้วในนี้ก็ทำเหมือนกันนะฮะ กด Quick Event Creation Door แต่ว่าคราวนี้ไปข้างนอกแทน ประมาณนี้ แต่เหมือนร้านค้าเราจะโล่งไปนะ เดี๋ยวผมเพิ่มอะไรบางอย่างไปก่อน ผมเอาเป็นรูปภาพติดไว้บนฝาผนัง แล้วก็ใส่พวกนาฬิกาตรงนี้ ใส่ความผุพังนิดนึง ให้ดูเป็นร้านค้าเก่า ใส่เตาผิงนะฮะ ให้เตาผิงตรงนี้ก่อนเอาไว้แถวนี้ แล้วเราก็เอาเป็นพวกผลไม้ นี่ฮะ เดี๋ยวตรงนี้ตกแต่งอีกหน่อย เป็นกล่องแล้วกันนะฮะ ง่ายๆ เนี่ยเราก็ได้ร้านค้าแบบง่ายๆมาแล้วนะฮะ มาลองดูว่ามันจะใช้ได้ผลหรือเปล่า โอเค เราลองไป เก็บเงินก่อนนะฮะ พันเวอร์จี เราก็ลองเข้าร้านค้าดูนะฮะ นี่ ไปหาแม่ค้าหรือว่าพ่อค้าผมก็ไม่แน่ใจ กด enter Hello sir what do you ตัว U ตกไปนะ Want to buy in my store แล้วก็ กด buy กด enter หรือเราจะกดเซลล์ของที่เราซื้อมาเมื่อกี้ก็ได้นะ แต่ราคาจะลดลงนิดนึงเป็น 25 บาท ซึ่งก็ไม่ค่อยคุ้มนะฮะ เอาเป็นว่า ถึงคำภาษาอังกฤษเมื่อกี้ผมจะพิมพ์ผิดไปหน่อย แต่ก็ถือว่าใช้ได้นะฮะ ซึ่งเรื่องที่ผมจะสอนวันนี้ผมก็มีแค่นี้นะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาสอนระบบการต่อสู้นะฮะ คราวนี้เริ่มเอาจริงแล้วนะฮะ หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านจะได้ความรู้จากผมนำไปปรับใช้ในการสร้างเกมของพวกท่านได้ไม่มากก็น้อยนะฮะสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ